ดราม่าอีกแล้วเรื่องของธีราทรไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในลิสต์ 50 คน ก็เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชม เรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ เรื่องของธีราทรบุญมาทันนะฮะกับทีมชาติไทยนะครับ หลังจากที่มีข่าวเขาเรียกว่าเตรียมรายชื่อนะครับที่จะส่งให้กับทาง AFC เพื่อที่จะลงเล่นในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะฮะซึ่งเขาต้องส่งรายชื่อประมาณสัก 40-50 คนนะฮะตอนนี้ชื่อมันก็ถูกส่งไปที่สโมสรเพื่อให้นักบอลเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนะครับแล้วก็มีข่าวหลุดออกมานะครับปรากฏว่าคุณผู้ชม เรื่องของธีราทรบุญมาทันครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเขาเองไม่ได้ติดกับชุดอิชิมาประมาณสักปีกว่าแล้วนะครับคนเองก็ลุ้นว่าควรจะเรียกกลับมาไหมนะครับเพราะว่า ทีมชาติไทยตอนนี้ผลงานอย่างที่เรารู้กันในเอเชียนคัพนะฮะรอบคัดเลือกเนี่ยลูกผีลูกคนอยู่เพราะว่าต้องการชัยชนะกับอีก4เกมที่เหลือทั้งหมดนะครับทำให้อาจจะต้อง มีนักเตะเก่าประสบการณ์มาช่วยทีมอะไรอย่างเงี้ยและหนึ่งในนั้นคนที่เรียกร้องมากที่สุดนะฮะที่เป็นแฟนอยากจะให้กลับมาก็คือธีราทรบุญมาทันนะครับณวันนี้นะครับชื่อที่สูกณวันนี้นะชื่อที่นะฮะทางอิชิอิเนี่ยส่งให้ทางสโมสรว่ามีคนนี้คนนี้ติดเนี่ยไม่มีชื่อธีราทร <laughs> เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับเช่นเดียวกับธีรศิลป์แดงดาซึ่งก็เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะอย่างที่เรารู้กันนะฮะก็ไม่มีชื่อเช่นเดียวกันนะทำให้ก็เป็นข่าวที่พอลามีแบบนี้ทีไรก็จะออกแนวแบบดราม่าทุกเพจสื่อฟุตบอลไทยเลยนะครับซึ่งผมเคยเล่นเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็ได้ทำไปแล้วนะเมื่อเที่ยวก่อนใน ตอนที่ชุด Kings Cup นะคุณผู้ชมมาวันนี้เป็นรายการที่เป็นทางการด้วยแล้วก็เน้นหนักด้วยนะฮะเราต้องได้ตั๋วเอเชียนคัพแต่ว่าไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทัน ผมก็สรุปได้เลยนะครับว่าน่าจะยาวแล้วเผลอๆอาจจะต้องเปลี่ยนโค้ชไปเลยนะฮะถึงจะกลับมาติดนะครับเอาถึงขั้นนี้เลยนะ ในมุมมองผมนะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับใครจะอาจจะคิดเห็น แย้งกับผมก็ได้นะครับแต่ผมก็มองว่าอิชิอิ กับธีราทรนะฮะอาจจะต้องเป็นเส้นขนานกันไปเสร็จแล้วนะครับณวันนี้นะครับ นะฮะดูแล้วก็ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายเล็กๆเหมือนกันแต่ก็ต้อง เขาเรียกว่าเชื่อมือในอิชิอิแล้วกันนะครับที่อาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของเจนนะครับอาจจะต้องการรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อที่จะต่อยอดไป ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในภายภาคหน้าอะไรอย่างเงี้ยการที่จะเรียกเขาเรียกว่า4จตุรเทพนะฮะ3แล้วกันนะครับมีมุ้ยนะครับมีตังแล้วก็มีอุ้มเนี่ยเข้ามา เสริมอีกทีนึงเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไม่ตรงกับนโยบายของเขาแล้วอันนี้ก็ต้องให้เขาเรียกว่าให้ นะฮะให้มุมมองต่ออิชิด้วยเช่นเดียวกันนะฮะฉะนั้นแล้วแฟนบอลก็จะต้องเถียงกันนี้ต่อไปนะฮะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทีมชาติไทย เตะนะฮะแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์แล้วไม่มีชื่อมุ้ยอุ้มอะไรพวกนี้เข้ามาก็จะนั่นแหละเถียงกันแน่นอนนะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปในเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ